สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่งาน Motor Show 2019 ครับ ซึ่งเขาจัดกันที่เมืองทองธานีนะครับ ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมจนถึง 7 เมษายนครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ผู้บริหารต่างๆครับ เกี่ยวกับรถ Highlight แล้วก็ Promotion ครับถ้างั้นเดี๋ยวรอช้าครับไป let's go
Crash and burn, I found myself beneath the emptiness. Make your mind up. Wanting more, I let it go. Holding on to love, breaking through, I feel alive.
บูธแรกนะครับคุณผู้ชมเราจะมาเริ่มกันที่ Isuzu ครับ ซึ่ง Isuzu นะครับคุณผู้ชมได้เปิดตัวรถยนต์หลายรุ่นมากมายครับเรียกว่าน่าสนใจทั้งหมดครับ ไม่ว่าทั้งเป็น Onyx หรือว่า Stealth ครับถ้าอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปฟังการสัมภาษณ์กันครับไป
ในงานบางกอกมอเตอร์โชว์นะคะ จะเรียนถามท่านประธานนะคะว่าบูธอีซูซุปีนี้มาด้วยแนวคิดอะไรคะ
特にですね、MU-X の New Sensation Ignited、これを前面に押し出しています。
คอนเซปต์คือ New Sensation Ignited หรือว่าจุดประกายความรู้สึกใหม่ในตัวคุณ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของ The Mu X The Onyx ใหม่ของเราค่ะ แล้วเรามีรถพิเศษอะไรบ้างคะในวันนี้
はい、MU-X のスペシャルエディションが3台、それと、ですね、4x4、こちらの方も特別車を用意しています。
เรามีรถทั้งหมดแต่งพิเศษก็คือ Mu X The Onyx นะคะ แต่งพิเศษบนเวทีที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ด้านหลังของเรานะคะ แล้วก็มี V-Cross แต่งพิเศษด้วยเป็นรถ 4x4 ของเรา แล้วก็มีนะคะ Safety Car สีเขียวด้านหน้านะคะ ซึ่งจะใช้ในการแข่งขัน Isuzu Race Spirit ทุกสนามด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านประธานไมคาวามากนะคะสำหรับรางวัลพิเศษ นั่นก็คือรางวัลประธานบริษัทรถยนต์ที่ smart ที่สุดแห่งปี หรือ The Smartest CEO of the Year นะคะ
大変嬉しく思っております。プレスの皆さん、どうもありがとうございました。皆さんのおかげで、賞を取れたと思っております。ありがとうございます。
รู้สึกยินดีและภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ เป็นเกียรติมากสำหรับรางวัล The Smartest CEO of the Year ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้แทนสื่อมวลชนทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ
มีทั้ง Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 และ Mazda CX-5 ครับ แต่ไฮไลท์ของเขานะครับ ก็คือ Concept Car ที่อยู่บนหน้าเวทีครับ ถ้าอยากไปรู้ข้อมูลเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณทีกันครับไป บุคคลด้านข้างนะครับ ท่านเป็นรองประธานบริหารฝ่ายการตลาดและรัฐกิจสัมพันธ์ของบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดครับ คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ครับ สวัสดีครับคุณทีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณทีครับในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ Mazda มีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างครับผม
ครับไฮไลท์คือด้านหลังของเราสองคนนะครับก็คือรถต้นแบบ Mazda Kai Concept เป็นรถต้นแบบซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยี Generation ใหม่ของ Mazda นะครับเริ่มจากตัวแพลตฟอร์มใหม่
ครับผม
นะครับแพลตฟอร์มใหม่ที่เราจะใช้ในรถที่จำหน่ายจริงใน Generation ถัดไปเนี่ยเราใช้ชื่อว่า Skyactiv Vehicle Architecture นะครับเป็นbrand new platform ทั้งหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์บล็อกใหม่คือ Skyactiv X ซึ่งสามารถรวบรวมเอาข้อดีของเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลเข้าไว้ด้วยกันนะครับก็จะเป็นครั้งแรกของโลกที่จะมีเครื่องยนต์ประเภทนี้เกิดขึ้นนะครับ
ทาง Mazda ได้จัด Promotion อะไรบ้างไหมครับผม
ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น 1 ถึง 2 ปีนะครับลูกค้าที่จองในงานมอเตอร์โชว์นะครับเราจะมีเป็นกระเป๋าพรีเมียมจาก
ครับผม
Mazda ให้นะครับ
ครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณทีมมากๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เราก็มาอยู่กับผู้บริหารของ Ford ประเทศไทยครับ คุณกมลธีระมงคลรัศมีครับผม สวัสดีครับ ผมอยากทราบถึงรถไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ
ปีนี้ Ford ก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับ เราก็นำรถไฮไลท์ของเรา 4 รุ่นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Ranger Raptor Ford Everest รถสปอร์ตที่เป็นไอคอนของเรานะครับ Ford Mustang นะครับ
ครับ
ซึ่งเรามีการตกแต่งนะครับรถว่าไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Raptor ทางด้านนี้
ครับผม
นะครับ หรือ Ford Everest แล้วก็หรือว่าเป็น Ford Mustang นะครับ ให้เป็นแนวทางนะครับการแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวสปอร์ตหรือว่าแนวที่ลุยๆหน่อยนะครับรวมถึงรถที่อาจจะไม่ได้แต่งให้ดูว่ามีความแตกต่างกันเช่นไร
ครับผม ทาง Ford ได้จัด Promotion อะไรบ้างไหมครับผม
ครับ Promotion เราก็จัดเต็มนะครับ อย่าง Ranger เนี่ยดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 9,999 บาท หรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ยต่ำก็ได้นะครับ
ครับผม
เรามีดอกเบี้ย 0%ไม่ว่าจะเป็นรุ่น XLT รุ่นยอดนิยมของเราหรือรุ่น Wildtrak นอกจากนี้ทั้ง Raptor นะครับเราก็มีดอกเบี้ย 0%ให้นะครับพร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 รวมถึง Ford Everest ดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1
ครับผม
ส่วน Ford Mustang แล้วก็มีโปรแกรม Premium Care ดูแลยาวๆกันไป 5 ปีครับ
จัด Promotion หนักมากครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกมลมากๆนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ทอมมี่ก็อยู่กับกรรมการบริหารด้านการขายและการตลาดของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด คุณวันลบตรีเลิศงามครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณวันลบครับในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับซูซูกิมีรถอะไรมานำเสนอบ้างครับผม
ครับอย่างที่เห็นด้านหลังของผมนะครับก็เป็นไฮไลท์สำคัญที่จะเติมเต็มความฝันของหลายๆคนนั่นก็คือ
ครับ
All New Suzuki Jimny
ครับผม
นะครับซึ่งเราได้รับเสียงเรียกร้องมานานมาก ว่าทำไมไม่เอาเข้ามาจำหน่ายสักที ซึ่งวันนี้เนี่ยหลายๆความฝันเนี่ยเป็นจริงแล้วนะครับ
ครับ
พร้อมกันนี้เราก็ยังมีรถ Eco Car ที่เป็นไฮไลท์ของเราไม่ว่าจะเป็น Suzuki Swift Suzuki Ciaz และ Celerio
ครับผม
และรวมถึงตัวที่เดือนที่แล้วเราเพิ่งเปิดตัวไป
ครับ
รถยนต์ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์นั่นก็คือ All New Suzuki Ertiga มียอดจองมากกว่า 1,500 คันไปแล้วนะครับ
ครับผมและสำหรับลูกค้าครับที่สนใจรถซูซูกิและมาที่เนี่ยครับทางซูซูกิได้จัด Promotion อะไรบ้างไหมครับผม
ครับ Promotion ที่เห็นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับฟรี 90 วัน
ครับ
ดอกเบี้ย 0% ดาวน์0นะครับ มีหมดนะครับ ก็ขอให้เพียงแต่มาทดลองขับก่อน แล้วก็มาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของเรา
อืมครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวันลมมากๆนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
บูธต่อไปครับเรามาอยู่ที่ Mercedes Benz ครับซึ่งทางเบนซ์นะครับคุณผู้ชมมีรถไฮไลท์หลายรุ่นมากมายเลยครับแต่จะมีรุ่นอะไรบ้างเราไปฟังผู้บริหารกันเลยครับ
And welcome to the Mercedes-Benz Exhibition Pavilion at the 40th Bangkok International Motor Show. This year, Mercedes-Benz still maintains our leading title in Thailand's premium car market. That includes our Mercedes-Benz cars in categories of compact car, contemporary luxury sedan, dream car, SUVs, as well as EQ Power for our forward-thinking automotive category. Proactively excited customers with the launch of 5 Mercedes-AMG models, including the C43 4MATIC Coupe, the CLS 53 4MATIC Plus, the GLC 43 4MATIC Coupe, and the GTC Roadster, as well as the GTS, the ultra-luxury brand Mercedes Maybach. Apart from our sophisticated lineup, we have also prepared outstanding special offers from both Mercedes-Benz and Mercedes-Benz Leasing to express our gratitude to our customers. The offers include limited amount of iPhone XS Max 256 GB for buyers of 10 participating models and privileges for those who purchase the GLC 250D 4MATIC Off-Road, the GLC 250D 4MATIC AMG Dynamic, and all three models of E350e. Mercedes-Benz would like to welcome customers and visitors to our exhibition pavilion at the 40th Bangkok International Motor Show, which is taking place from the 27th of March to the 7th of April. We hope to see you there, and thank you very much.
บุคคลด้านข้างทอมมี่นะครับ ท่านเป็นผู้บริหารของ BMW ครับ คุณกฤษดาอุตโมทครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมผมอยากทราบรถ Highlight ของ BMW ในงานเนี้ยครับผม
BMW Series 3 นะครับโฉมใหม่ล่าสุดเลย แต่ก็ไม่หมดเพียงแค่นั้น เพราะเราก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือ BMW Z4 นะครับ อันนี้ก็เปิดตัวเป็นโฉมใหม่เช่นเดียวกันเด็ดสุดของเราเนี่ยครับก็คือเป็นรุ่นที่เราเรียกว่าเป็น
ครับผม
the first ever BMW X7 นะครับ เป็น X7 รุ่นแรกนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ BMW เนี่ยเคยผลิตมาเลย แคมเปญพิเศษของแบบ BMW นะครับในงานมอเตอร์โชว์คราวนี้เนี่ยนะครับก็สำหรับลูกค้าที่จองรถแล้วก็รับส่งมอบเนี่ยภายในวันที่
ครับ
30 เมษายน
ครับ
นะครับทุกรุ่นเนี่ยยกเว้นแค่ i กับ BMW M นะครับ2รุ่น เราก็จะเพิ่มนะครับในเรื่องของ BSI นะครับ BMW Service Inclusive หรือการบำรุงรักษาเนี่ยจาก 5 ปีเป็น 6 ปี ถ้าเป็นรุ่น 320d GT นะครับก็เปลี่ยน Financial Package เนี่ยให้เป็น 0% Down Payment ได้กับทาง
อืม
BMW Leasing
ครับ
นะครับกับอีกรุ่นก็คือว่า Plug-in Hybrid ประกันภัยให้ 1 ปี
โอ้โฮเรียกว่าจัด Promotion จัดหนักจริงๆครับคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกฤษดามากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับผม บูธ Live Alive มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และทำไมเขาถึงขายดีเป็นประจำทุกปี เดี๋ยวเราไปฟังผู้บริหารครับ คุณรุ่งโรจน์ขันชลีครับ
Bangkok International Motor Show นะครับครั้งที่ 40 เรามาภายใต้บูธคอนเซปต์ Live Alive Adrenaline Current นะครับก็คือการกระตุ้นแรงบันดาลใจให้ออกมาใช้ชีวิต ภายใต้นวัตกรรม ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ดีกว่านะครับ Ever Better Car โดยไฮไลท์ของงานวันนี้ก็คือการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ Toyota GR Supra นะครับถือได้ว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมในเรื่องของสปอร์ตนะครับซึ่งมีหลักแนวคิดในการพัฒนาจาก circuit สู่ road ก็คือจากการออกแบบที่สวยงามนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับแรงในเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยนะครับเครื่องยนต์ขนาด 3 ลิตรนะครับ6สูบแถวเรียงนะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์โมเดลของเรา อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นครั้งแรกก็คือตัว All New นะครับ Commuter ซึ่งถือว่าเป็นรถโดยสารอเนกประสงค์นะครับเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็เป็นไฮไลท์2อันที่สำคัญนะครับนอกจากนั้นยังมาพร้อมกับตั้งแต่ Camry Hybrid ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับแต่ยังมี Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนนะครับและยังมาพร้อมกับ CHR ก็ด้วยเช่นกันนะครับตกแต่งในรูปแบบที่เป็นลักษณะพิเศษนะครับเรามาพร้อมกับ Promotion แคมเปญส่วนกลางแล้วแน่นอนครับแคมเปญในงานนะครับทุกท่านนะครับที่สนใจที่จะซื้อหารถยนต์ในช่วงนี้นะครับได้มาแวะมาเยี่ยมชมบูธโตโยต้าของเรานะครับผมมั่นใจว่าทุกท่านจะมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆมากมายที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับทำให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าเราจะมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ยนตกรรมที่เป็นรถที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ
นอกจาก Accord ที่เป็นไฮไลท์ของ Honda แล้วนะครับ ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่จะมีอะไรบ้าง เราไปฟังการสัมภาษณ์จากผู้บริหารของ Honda เลยครับ
สำหรับบูธ Honda ของเราในงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นไฮไลท์ที่สำคัญก็คือ 2 คันที่อยู่บนเวทีหลังผมนี้นะครับ Honda Accord ใหม่นะครับยนตกรรมพรีเมียมสปอร์ตซีดานนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับไฮไลท์สำคัญน่าจะอยู่ที่ขุมพลังการขับเคลื่อนนะครับ โดย Accord ใหม่รุ่นนี้เนี่ยมาด้วยกัน 2 เครื่องยนต์นะครับ อันดับแรกก็คือเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตรนะครับ VTEC Turbo ซึ่งให้สมรรถนะการขับขี่หรือแรงม้าเนี่ยสูงถึง 190 แรงม้านะครับ ซึ่งสูงกว่าเครื่องยนต์ 2.4 ใน Accord รุ่นเดิม แต่ในขณะที่ยังให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีกว่าเครื่องยนต์ 2.0 นะครับใน Accord รุ่นที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ Sport Hybrid i-MMD นอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยีการขับเคลื่อนนะครับ ก็ยังมีเรื่องของความปลอดภัย นะครับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะรอบคัน Honda Sensing เพราะฉะนั้น Honda Accord ใหม่ก็จะเป็นหนึ่งรุ่นไฮไลท์สำคัญของเราในงาน มอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับ
ที่บูธนิสสันนะครับทอมมี่ก็อยู่กับผู้บริหารของนิสสันครับ คุณสุริทิพย์ละอองทองโฉมทองดีครับ สวัสดีครับผม งานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ ทางนิสสันมีรถไฮไลท์รุ่นไหนบ้างครับผม
ไฮไลท์ของนิสสันนะคะอยู่ที่การพานะคะเทคโนโลยีไปสู่พลังงานไฟฟ้าค่ะ
ครับ
ก็จะเห็นแน่นอนค่ะ รถยนต์นิสสันลีฟสิ้นเดือนเมษายนเนี้ยค่ะ เราจะทำการส่งมอบสำหรับลูกค้าที่ได้จองไว้ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จองในงานวันนี้เนี่ยสิ้นเดือนเมษายนก็จะได้รับการส่งมอบเช่นกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่รถพลังงานไฟฟ้าเท่านั้นที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนิสสันเองยังดูถึงรถที่เป็นระบบไฮบริดด้วย ซึ่งก็จะมีเฉพาะ Nissan X-Trail นะคะ ซึ่งเป็นรถ SUV เปิดโฉมใหม่เมื่อประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมา
ทางนิสสันได้จัด Promotion อะไรบ้างไหมครับ
เป็นแคมเปญนิสสันแจกทองค่ะ ภายใต้แคมเปญ Smart Choice ค่ะ อย่างในงานเนี่ยค่ะ สามารถได้รับทองสูงสุด 6 บาทนะคะ ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นรุ่น Black Edition นะคะ ของ Navara ซึ่งเป็น Pick Up ของนิสสัน ในส่วนของ Nissan X-Trail ก็จะเป็นทอง 4 บาทนะคะ
ครับ
Eco Car ก็จะมีทอง 1 บาท 2 บาทแล้วแต่ แต่ที่สำคัญก็คือรถทุกรุ่นเนี่ยจะมีประกันภัย สามารถที่จะเปลี่ยนแพ็กเกจทองคำเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดาวน์ต่ำผ่อนต่ำดอกเบี้ยต่ำ สามารถเปลี่ยนได้tailor-made ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย
ครับ
แค่จองรถเนี่ยก็สามารถได้ทองเป็นแคมเปญให้ไปเลยได้ไปเลยค่ะ
คือได้เลย โอ้ โหวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุริทิพย์มากๆนะครับขอบคุณมากครับ บุคคลด้านข้างนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารของ Mitsubishi ครับ คุณยอดชายซื่อวัฒนากุลครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทอมมี่ครับ
ครับผมอยากทราบครับว่า Mitsubishi มีรถไฮไลท์รุ่นไหนบ้างครับผม
ข้างหลังเรานะครับก็เป็น Mitsubishi e-Evolution Concept นะครับโดยe-Evolution Concept ตัวนี้นะครับก็เป็น ยนตกรรมต้นแบบแห่งอนาคต
ครับ
อีกรุ่นก็ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับตัวนั้นก็จะเป็นตัวMitsubishi Titan Absolute
ครับผม
นะครับ
ได้จัด Promotion แคมเปญอะไรบ้างไหมครับผม
ประกันภัยชั้น 1 1 ปี ฟรีค่าแรงในการบำรุงรักษา 5 ปีเลยทีเดียว อันนี้ให้ทุกคันเลย อย่าง Mitsubishi Titan นะครับกระบะของเรานะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษ 0% 48 เดือนให้ ในรุ่นSingle Cab แล้วก็ตัว Mega Cab นะครับสำหรับตัว Pajero Sport นะครับดอกเบี้ย
ครับ
0% 36 เดือนครับ พร้อมกับแพ็กเกจ 5 ปีดูแลดีถึงใจตัว Xpander นะครับ ได้รับสิทธิ์ซื้อชุดแต่งในราคาพิเศษเพียง 17,000 บาทเท่านั้น Attrage แล้วก็ Mirage นะครับเราก็ให้ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี พร้อมกับฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปีครับผม อันนี้ให้กับรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นทุกคันนะครับ รีบจองแล้วก็ออกรถนะครับภายในเมษายนเป็นลุ้นเงินผ่อน Mitsubishi ผ่อนให้นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณยอดชายมากๆนะครับขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับขอบคุณครับ
ทอมมี่อยู่ในรถตู้รุ่นแรกของ MG ครับ นั่นก็คือ MG V80 ครับ แต่รายละเอียดเกี่ยวกับรถตู้รุ่นนี้จะมีอะไรบ้าง เราไปฟังการสัมภาษณ์จากผู้บริหาร MG เลยครับ
MG ในงาน Bangkok International Motor Show ในปีนี้นะครับ เรามี 2 ไฮไลท์หรือ 2 รุ่นด้วยกัน คือรุ่นแรกคือรุ่น MG ZS EV นะครับ ซึ่งเป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100%เป็นรถพลังงานทางเลือกใหม่มานำแสดงนะครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 425 กิโลเมตร ถ้าหากเป็นใช้งานทั่วไปก็อยู่ประมาณ 335 กิโลเมตรเรียกได้ว่าใช้งานได้สะดวกสบายเหมือนกับรถยนต์ทั่วๆไป อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตัว New MG V80 เป็นรถยนต์ Passenger Van ขนาด 11 ที่นั่ง มีจุดเด่นในเรื่องของตัวถังที่ค่อนข้างกว้าง นอกจากนี้ยังมีระบบ ESP นะครับถึง 7 ระบบ แล้วก็มีระบบช่วงล่างเนี่ยที่เรียกว่ามีเสถียรภาพให้ความมั่นคงในการขับขี่ Promotion เนี่ยสำหรับรถรุ่นอื่นๆเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็น MG3 ดาวเพียง 5% MG ZS นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 6,790 บาท MG5 และ MG GS ผ่อน 0% 5 ปี ก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าสนใจแบรนด์ MG นะครับมาชมแล้วก็มาเลือกสัมผัสรถแต่ละรุ่น มาทดลองขับนะครับ แล้วเลือกเป็นเจ้าของในงาน Bangkok International Motor Show ได้นะครับ
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมทอมมี่ก็อยู่กับผู้บริหารของ Chevrolet ครับ คุณปิยนุชจตุรพัฒน์ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเปิดตัว All New Captiva นะคะ
ครับ
ด้านหลังคันนี้นี่เองนะคะ เป็น SUV คันใหม่ที่จะมาเสริมทัพ ตัวท็อปจะมี Panoramic Sunroof คันนี้มาพร้อมกับ 5 ที่นั่ง หรือ 7 ที่นั่งให้เลือกได้ แต่แอบกระซิบแอบกระซิบได้
อ๋อ
ราคาต่ำล้าน แต่สำหรับท่านที่ต้องการมองหารถกระบะเอาไปใช้งานสักคันหนึ่ง
ครับ
เรามีกระบะ Chevrolet Colorado SUV Trailblazer ต้องบอกว่าเป็น American Versatility คือเป็นรถอเมริกันที่แข็งแรงบึกบึนแต่ใช้งานได้หลากหลาย ในงานเราก็จะโชว์มีไม่ว่าจะเป็นบรรทุกเรือก็ได้ จักรยานก็ได้ หรือแม้กระทั่งมีบรรทุกเต็นท์ได้ด้วย
โอ้ซื้อเลย
ซื้อเลยเดี๋ยวนี้นะคะ 4999 กระบะ X-Cab กระบะตอนครึ่ง ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,999 บาท Trailblazer เห็นคันใหญ่ขนาดนี้
ครับ
ออปชั่นเต็มนะคะเราไม่มีการถอดออปชั่นออก
ครับ
ราคาเริ่มต้นเพียง 999,000 บาทสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็อยากลองเข้ามาดู อยากลองเข้ามาคุยเงื่อนไขการขาย ขอเรียนเชิญได้ที่บูธของ Chevrolet ในงาน Bangkok International Motor Show ค่ะ
ต่อมาครับเรามาอยู่ที่บูธฮุนไดครับ แต่เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับทอมมี่มีนางฟ้าครับ จะมาให้ข้อมูลในวันนี้ครับ ไปพบกันเลยครับกับ Hyundai Angel
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บูธรถยนต์ฮุนไดค่ะ วันนี้เรามี Hyundai Kona Electric ซึ่งถือได้ว่าเป็นรถพลังงานไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ที่นำมาจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว
คันนี้เขามีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ก็จะมีแบตเตอรี่ที่ยาวนานกว่าค่ะ สามารถขับได้ไกลค่ะถึง 482 กิโลเมตร ในรุ่นของ SEL นะคะ อยู่ที่ 2,259,000 บาทค่ะ แถมยังมี Promotion พิเศษในงานด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะ เมื่อพูดถึงฮุนไดนะคะ ก็ต้องนึกถึงรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะคะสำหรับในงานนี้นะคะ เรามีฮุนไดรุ่นพิเศษนะคะ นั่นก็คือ Hyundai H1 Limited 3 ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะเรารวม 3 คอนเซปต์ด้วยกัน Luxury Premium และ Limited นั่นเองค่ะ เรามีเปิดจองและจำนวนจำกัดเพียงแค่ 300 คันเท่านั้น ในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,679,000 บาทค่ะ
แต่ในทุกๆรุ่นนะคะของ Hyundai ของเราค่ะ เราฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีค่ะ
ขอเชิญชวนเลยค่ะ มาที่บูธของฮุนไดของเรา มาพบกับพวกเราได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 เมษายนนี้ค่ะ
ทอมมี่ก็อยู่กับผู้บริหารของ AP Honda ครับ คุณวิวัฒน์เลิศผาติครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีปีนี้นะครับของ
ครับ
AP Honda เป็นคอนเซปต์ Start by us Finish by you ก็หมายถึงเราอยากจะให้ผู้ใช้เนี่ยมาซื้อรถเราแล้วเนี่ยไปทำ
ครับผม
DIY เอง และแต่งรถเขาจะได้สนุกสนานกับการแต่งรถ ซึ่งมันมีความค่อนข้าง unique มาก
ครับผม
และวันนี้เนี่ยแล้ว Exclusive สุดๆนะครับ เราก็มีนำรถซึ่งอยู่ที่ญี่ปุ่นมาจาก Honda Motor เลย อายุ 60 ปี 400 นะครับ แล้วก็มีตัวMonkey นะครับ
ครับ
50 cc ก็คือ
อ๋อที่อยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
Z50M ข้างหลังนี่แหละครับ
ครับผม
อันนี้สำหรับชาวไทยเลยนะฮะเอามาเป็นมุมhistory แล้วก็จะมีมุมที่4เนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องรถแต่งเพื่อสร้าง
ครับ
inspiration ว่ารถเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีที่เหมือนกัน มันสามารถปรับแต่งให้สวยงาม แล้วก็ตามที่ตัวเองอยากจะได้ อันนี้คือคอนเซปต์ในปีนี้
อ๋อครับผมเรียกว่า AP Honda นี่จัดหนักจริงๆครับคุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับก็แวะมาที่บูธ AP Honda ได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิวัฒน์มากๆนะครับขอบคุณมากครับผม
Crash and burn, I found myself beneath the emptiness. Make your mind up. Wanting more, I let it go.
เป็นยังไงบ้างครับหลังจะได้ทัวร์งานมอเตอร์โชว์เสร็จแล้วใครนะครับที่สนใจนะครับก็แวะมาได้นะครับอยู่ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับตั้งแต่วันที่ 27 มีนาจนถึง 7 เมษายนนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารในวงการยานยนต์เพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.carresearch.co.th ครับแต่วันนี้ทอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ